หยกมิสแกรนด์ชุมพร
เป็นไงบ้างหลังจากจำลองเหตุการณ์แล้วด้วย แล้วก็วันนี้มาปฐมนิเทศแล้ว
ก็คือเอาแยกก่อนทั้งสองประเด็นเลยนะคะจากการจำลองเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
ที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการจำลองเหตุการณ์คดีของพี่แตงโมค่ะ แล้วก็ได้ทำให้เรารู้คำตอบที่เราสงสัยในตัวเองมาหลาย ๆ อย่าง คือไม่ได้สงสัยในตัวเอง คือตัวเราอะไปสงสัยว่า ถ้าสมมุติว่าเราตกเรือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมีโอกาสที่จะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า แต่พอเราไปเป็นแบบนักแสดงแทนหรือว่าตัวจำลองเหตุการณ์เนี่ยก็ได้รู้คำตอบหลาย ๆ อย่างว่าเออบางอย่างมันก็ได้ บางอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็รอดูรูปคดีต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนวันนี้มาพบมาพบกับเพื่อน ๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็คือบอกเลยว่าตื่นเต้นมากถึงแม้ว่าหยกจะมีประสบการณ์เมื่อปีที่แล้วมาแล้ว แต่ปีนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
อืมเรียกว่าแบบ ไม่ได้คิดว่ามีภาษีดีกว่าใช่ไหม
มันรู้สึกว่าเราเราเราอาจจะได้เปรียบตรงที่เรามีประสบการณ์มาแล้วหนึ่งปีก่อนหน้านี้ เราก็เลยรู้ว่าลำดับขั้นตอนของของการของการของการเปิดตัววันนี้มันมีอะไรบ้าง มันก็อาจจะทำให้เราได้เตรียมตัวมากกว่าคนอื่นหน่อยค่ะ
อืมแล้วเป็นไง feedback หลังจากที่ได้ คือมีมีผลอะไรยังไงไหมที่เราที่เราไปได้ลองจำลองเหตุการณ์แล้วเรา
จริงๆ มันก็มี feedback จากกลุ่มคนที่เขาติดตามข่าวนี้มานานนะคะ อาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่ติดตามนางงามด้วยซ้ำแต่เขาก็มามาเห็นเราแล้วก็มารู้ว่าเราเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ชุมพรก็มีหลายๆ คนก็เข้ามาติดตามเข้ามา support แต่หลายๆ คนก็มีประเด็นที่แบบว่าประเด็นที่ทุกคนรู้กันคือเอ่อที่ที่มีการนับเลขแล้วก็มันก็มีเสียงแตก บางคนก็บอกว่าเป็นการกูเรื่องขึ้นมา บางคนก็บอกว่างมงายอะไรประมาณนี้ อันนี้คือหนูขอให้เป็นแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนดีกว่า แต่ว่าสถานการณ์ณตอนนั้นนะก็คือเราพยายามจะทำออกมาให้มันได้ดีที่สุดค่ะ
อ่าแล้วจะไปออกรายการหลายรายการใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงบ้าง
ก็หลายช่องเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องมีไปไทยรัฐทีวีอีก แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแบบว่าไปกับทีมทั้งห้าคน แล้วก็บอสณวัฒน์ด้วยนะคะ เหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนกับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การที่เราจะมาพูดถึงการประกวดมิสแกรนด์นะแต่มันคือการพูดถึงคดีความของพี่โม การที่เราทั้งห้าคนมาเป็นตัวแทนในการจำลองเหตุการณ์ของพี่โมเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เรามีแสงหรือว่าดึงแสงมาหาเรา แต่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการหาความยุติธรรมให้กับพี่โมค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คดีนี้ถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกยินดีที่ได้มาทำตรงนี้ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนที่ติดตามทั้งมิสแกรนด์ทั้งติดตามทั้งข่าวพี่โมเนี่ยจะใช้วิจารณญาณเยอะๆในการติดตามทุกๆข่าวสารค่ะ
อ่าแล้ววันนี้เป็นไงเราปฐมนิเทศมีแคมเปญต่างๆเป็นไงจะทุกไหม
โอ้โห แน่นอนเลยว่าแคมเปญของป๊าป๊าณวัฒน์หรือว่าบอสณวัฒน์ของเราเนี่ยมีแบบแน่นๆแน่แล้วก็คิดว่าหยกก็จะฟิตร่างกายให้พร้อมเพื่อที่จะทำแคมเปญให้ได้ค่ะ ไม่ว่าแคมเปญจะมากน้อยแค่ไหนหนูจะสู้ให้สุดนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆทุกคน support หนูด้วยนะคะ
อ่าจากคำแนะนำงั้นเราเรายังมองว่าเราแบบเข้มแข็งไหมหรือว่าเรายังมีจุดอ่อนอะไรบ้างไหม
จากคำแนะนำของพี่อิงฟ้าแล้วก็บอสณวัฒน์นะคะที่ที่พูดอยู่บนเวทีเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เอาไปปรับใช้หนูคิดว่าหลาย ๆ อย่างหนูก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเยอะมากแล้วกับปีที่แล้ว ถ้าจะพูดว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรตอนนี้อาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่มีกลุ่มคนที่หลากหลายมากพอในการมาดูไลฟ์ตอนนี้คนที่มาดูไลฟ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเชียร์นางงาม แต่หนูต้องการให้มันมีความหลากหลาย เช่นคนทุกกลุ่มมาดูไลฟ์เรามามาสนใจแล้วก็มากดตะกร้าเราหนูคิดว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่หนูจะต้องไปพัฒนาเพิ่ม
อ่าโอเคฝากโซเชียลมีเดียแล้วก็ฝากเชียร์น้องนิวหยกเลยครับ
ปีนี้นะคะ Miss Grand สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถ้ายังไม่รู้จะเอ็นดูใครหรือว่ายังไม่รู้จะรักใครนะคะ พี่ๆขานิวหยกมิสแกรนด์ชุมพรนะคะ รอให้พี่ๆทุกคนมาสัมผัสตัวตนของหนูมา support หนูนะคะ ในด้อมแม่งูเอ๋ยยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามหนูในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นิวหยก สุพรรณิการ์ มิสแกรนด์ชุมพรภาษาไทยนะคะ หรือจะเป็น Facebook สุพรรณิการ์ นพรัตน์ภาษาอังกฤษนะคะ หรือจะเป็น ไอ จี นะคะนิกา underscore หยก N I K A underscore Y O K นะคะ หรือจะเป็น X หรือ Twitter นะคะหยกสุพรรณิกานะคะ ภาษาอังกฤษสามารถ search หาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ติดตามหนูทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็อย่าลืมเข้าด้อมหนูเยอะๆด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับนิวหยก
ขอบคุณค่ะ
สวยมากนิวหยกจ้ะ